สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นสามรัฐ วันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด ปีหกเจ็ด นะครับผม สำหรับสามรัฐนะก็ ก็เข้าอยู่นะครับผมงวดที่แล้วนี่งวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วนี่ผมไม่เก้านะ ผมเน้นรัสเซียกับอังกฤษโอ้โห เน้นไม่ถูกนะครับผม มารอบสุดท้ายอีกแล้ว รัสเซียเนาะแปดแปดสองสี่แปดไม่มา อังกฤษเก้าสามสองเจ็ดหนึ่งไม่มี เยอรมันครับผมนะเก้าหนึ่งเก้าหกสอง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับผมเป็นตัวกัน นะ เข้าอยู่แต่ว่าเป็นตัวกัน เน้นไม่ถูก เน้นไม่ถูกรอบ แต่ก็ยังเข้าอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะ หุ้นสามรัฐกับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะเข้าดีนะ จริงๆนะ ฮานอยก็เข้าทุกวันเลย ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะ สามรัฐ แนวทางหุ้นสามรัฐเนาะ หุ้นสามรัฐนะครับผม ผมก็ยังจะ ผมก็ยังจะจับตัวเดิมนะเก้าตัวเดิม นี่แหละเก้าตัวเดิมนะ ก็สังเกตดูได้เลยครับผมไหลเก้ายาวๆเลยนะ ก็ ก็เอาเก้าอีก นะถ้ายังไม่หลุดก็เอาเก้าอีก ก็จะมี อืมก็จะมี เก้า หก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกเก้าสี่เก้าห้าเก้าสาม เก้าสอง เก้าเจ็ด ตัวกันนะครับเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ ไม่มีแต่เก้าแปดนะกับเก้าเก้า รัสเซียอังกฤษ แล้วก็เยอรมันครับผม วันนี้วันนี้ขอให้เน้นถูกรอบนะวันนี้นะ วันที่สิบเก้าเนาะ สิบเก้าก็ขอให้มีเก้า สิบเก้าเดือนสิบเอ็ด ตัวเน้นนะครับก็จะมี เก้าหก เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าสอง แล้วก็เก้าสามนะครับผม รอบที่เน้นก็จะเป็นรัสเซียนะ มารัสเซียกับอังกฤษอีกแล้ว นี่แหละสองรอบนี้ขอให้มีเลขเก้ามา ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แนวทางจบไปแล้วนะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ